โอเคสำหรับวันนี้ใครที่รัก
อ่า
ไป
สัตว์เลี้ยงนะฮะมีสัตว์แบบว่า
อ่าฮะ
exotic
ครับ
ใช่
แบบกระต่ายกระต่ายหนูอะไรเงี้ยก็สามารถดูแล้วเป็นเอาไป
อ่าฮะ อ่า
adapt ใช้ได้
เป็นเล็บ
ใช่
นะครับ
ได้
อ่า
น่าจะน่า
เลย
แล้วก็ปรับขนาดปรับอะไรเอาก็ให้
รักเลย
ครับ
เหมาะกับพื้นที่อะไรประมาณนี้ครับอันนี้ไม้สน
ไม้เสาฮะ
อ๋อ
อ่าไม้เสา
ไม้สน
อ่า
อันนี้ไม้สน
สนหน่อย สนหน่อย
ถีบออกนอกจอไปเลย
เออสนอุ้ย
อันนี้คือหน้าเท่าไหร่ครับหน้าเท่าไหร่
ทีบออกนอกจอไปเลย
หน้าเท่าไหร่อย่าเพิ่งก้าวร้าว
ฮะ
หน้าเท่าไหร่
ด้านสองสองคูณสองอ่าฮะตัวนี้
เออเออ
อืม
อ่าฮะเนี่ยฮะตัวนี้คือ
หอมมาก
กลิ่นไม้อะ
กลิ่นน้ำมันไม้
อ่า
ไม้สน
สนมันหอม
ใช่ครับ
เออไม้ ดูกัน โอเค อืม อืม
โอเคครับด้านนี้เรียบร้อยอ่ะต่อด้านนั้นเลย
โอเค ต้องเอาป๊อกก๊อกไหม
ไหนลองเลยลองเลย
อ่ะลองเลย
ป๊อกก๊อก
ประกบ
ขึ้นไป
ดีไหม
อีก
ขึ้นไปอีกโอเคพอแล้ว
ดีไหม
มือพี่สาบังหน้าหนูอะ
แล้วโอ้โห
โอเค อืม โอเค
ตรงนี้ได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับว่าอันนี้
ครับ
โครงสร้าง
คือตัวโครงสร้างทั้งหมดแล้วก็เดี๋ยวมีบันไดขึ้นมาเพื่อให้น้อง
อืม
อ่า
กระต่ายเดินขึ้นมานี้ได้ถูกไหมฮะ
อ่าฮะตรงนี้มันจะมีชั้นวางสำหรับน้อง
อ๋
อ่า
ขึ้นหลับไปนอนแล้วด้านบนเราก็จะมีปิดด้านบน
อ ครับ
อ่า
ส่วนด้านหลังเนี้ยเราจะปิดด้วยตะตะแกรงตะข่าย
อ่าตะข่าย
ตะข่ายเหล็ก
อ่าฮะตะข่ายเหล็กหุ้มพลาสติก
อืม
มันก็จะโปร่ง
ใช่ครับโป่งฮะเพราะว่าด้านหลังเขาอยากให้เห็นต้นไม้เผื่อ
ใช่ไหมโปร่งอืม
อ่า
เวลากระตรงกระต่ายอยากเห็นต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
สวย
โครงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะทำการติดพื้น ติดบันได และติดตะข่ายลวดรอบกรงและติดระเบียงกันตก เป็นลำดับต่อไปครับ
อยากคนยิงทะลุผ่าน
ยิงทะลุผ่านคือยิงตรงใช่ไหม
อ่ายิงตรงเข้าไปเลยครับ
อืม อืม
ยังไม่เป็นไรเดี๋ยวข้างล่างเดี๋ยวขามันเหมือนจะยืดห่างออกได้ขาตัวหลังอะ
อ่าโอเคตอนนี้ขั้นตอนของการยึดตัวตะแกรงนะครับ
จ้ะ
ตะแกรงอ่ะฮะ
นี่ ตัดลวดอะไม่เท่าไหร่แต่ถ้าตัดใจอะมันยากครับ ปั๊บเข้าไปไอ้ เสร็จค่ะ
เสริมโครงสร้างในส่วนที่ผุพังด้วยการดามไม้เพื่อเพิ่มความแข็งแรงครับ แล้วทำการติดตั้งหลังคา
หย่อนลงหน่อยหย่อนลงหน่อย
แต่ยกสูงมากเลย
หย่อนลง หย่อนลง หย่อนลงหย่อนลง
พูดไปเรื่อย
หย่อนลงอีก
แล้ว
ข้างนี้อีกไหมเออ
สวย
พอแล้ว เรียบร้อยนะครับสำหรับบ้านกระต่ายนะครับขอบคุณพี่สามากเลยวัน
เป็นไง
ครับ
ขอบคุณ
นี้มาช่วยเราทำโอ้
ผมขอบคุณครับ
ครับ
โหงาน
ขอบคุณ
โอ้
ใหญ่งาน
ครับ
ย
หนักเลย
เออก็
ทั้งหลังคาด้วยนะฮะแล้วก็ตัวโครงสร้างบ้าน
อืม
ค่ะ
ด้วย
ใช่ครับ
สวยมาก
จริงๆแล้วงานนี้ไม่ควรทำวันเดียวนะครับแต่ว่าก็นั่นแหละ
อืม
one day miracle อีกแล้ว
อ่ะใช่
มันแบนแค่
ก็รอดูกันต่อไปว่า
ได
เออ
รายการช่างประจำบ้านจะไปทำคอกอะไรอีกนะครับผมแต่ไม่ใช่แค่เราไม่ได้ทำแค่คอกมุม
้ ค่ะ
เออ
บ้านอื่นๆฟังก์ชันอื่นเราก็ทำ
ใช่ครับ
การเนรมิตกรงกระต่ายก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับการทำกรงกระต่ายหรือกรงสัตว์ต่างๆ สิ่งสำคัญอย่างแรกที่ต้องคำนึงถึงคือธรรมชาติ และพฤติกรรมของสัตว์ที่เราเลี้ยงครับ เพื่อที่เขาจะได้อยู่กับเราไปนานๆครับคุณผู้ชม
ดีค่ะชอบเลยค่ะบ้านดูโล่งขึ้นดูกว้างขึ้นเขามีที่ได้วิ่งเล่นเยอะขึ้น ก็บังฝนให้เขาได้เยอะขึ้นค่ะไม่จะได้ไม่เปียกแล้วขอบคุณมากๆเลยค่ะ